คุ้มไหมพี่คุ้มกับเงินที่ต้องเสียไหม
คุ้ม
<laughs> ปั๊มตัวเก่าแรงเท่านี้ไหมครับผม
เกินคุ้ม ไม่แรง
ไม่แรงเนาะ
เราใช้ระบบไฟฟ้าอย่างเดียว
<laughs> ครับผมปั๊มตัวเก่าใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว
ไฟฟ้าอย่างเดียว
เวลาอยากประหยัดก็ไม่ประหยัดอย่าเผลอเปิดก็แล้วกันนะผมนะเดี๋ยวจะไหลไปใส่นาคนอื่นนะผมนะเพราะมันแรงมาก <laughs> นี่ครับ นี่ครับลองดูที่ว่ามันจะพอนาทีไหมครับผมนะเต็มกำละมังเนี่ย
พอ
<laughs> นี่ครับแป๊บเดียวนะผมนะครับ นี่ครับ
แรง
แรงนะผมนะครับแรงมากนะครับ ปั๊ม2แรงนะครับ 1,500 วัตต์นะครับโอ้ ไหลอย่างกับ รถดับเพลิงที่เขามาขีดน้ำเลย <laughs> ไหลเหมือนรถดับเพลิงเลยเวลาไฟไหม้นะผมนะครับลักษณะเหมือนกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะผมอยู่กับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะผมวันนี้ ได้มีโอกาสนะผมนะครับ ติดตั้งโซล่าเซลล์นะผมนะครับเหมือนเดิมนะผมนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมนะครับสำหรับ โซล่าเซลล์นะครับดูดน้ำบาดาลนะผมนะวันนี้ พิเศษนะผมนะครับอย่างหนึ่งก็คือเป็นปั๊ม สองระบบนะครับเป็นปั๊ม AC DC นะผมนะครับใช้ได้ทั้ง แผงโซล่าเซลล์นะผมนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งไฟบ้านนะผมนะไฟทางลัดนะครับ เราสามารถดูดน้ำในตอนกลางคืนได้นะผมนะครับด้วยปั๊มตัวเดียวกันนะครับ ตอนกลางวันเราอยากประหยัดนะครับเราก็ใช้ ในส่วนของแผงโซล่าเซลล์นะครับ ตอนกลางคืนเราก็ใช้เป็นไฟบ้านนะผมนะครับเพื่อจะลากปลั๊กไฟแล้วก็มาเสียบกับปั๊มตัวนี้นะครับผมปั๊มก็ทำงานนะครับ ดีอย่างหนึ่งที่ว่าตอนกลางวันเราไม่ต้องเสียค่าไฟนะผมนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการ ใช้น้ำเป็นจำนวนมากนะผมนะครับชุดนี้จะเหมาะนะผมนะครับ หลายคนหลายท่านนะผมนะครับสอบถาม เกี่ยวกับตัวปั๊มนะครับ DC กับ AC DC นะครับกับ2ระบบตัวไหนดีกว่ากันนะผมนะครับขึ้นอยู่ที่ การใช้งานนะผมนะครับดีทั้งคู่นะครับอยู่ที่ความ ต้องการของลูกค้านะผมนะครับ บางท่านนี่ต้องการน้ำนะครับไม่เยอะนะผมนะเพื่อจะลงเติม สระเติมคลองนะผมนะครับต้องการไม่เยอะนะครับแต่บางท่านนี่ต้องการน้ำอยู่ตลอดเวลานะเหมือนอย่าง ชุดนี้นะครับทางลูกค้าก็ทำ เป็นสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนก็ประมาณ20 กว่าไร่นะผมนะครับต้องการน้ำนะครับใช้จ่ายในสวนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบ้านนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อเก่านะครับที่ทางลูกค้าเจาะ ไว้หลายปีแล้วนะผมนะครับแล้วก็เมื่อก่อนนะครับใช้ ในส่วนของปั๊ม ไฟบ้านธรรมดานะผมนะครับเปลืองค่าไฟนะครับแล้วก็ น้ำไหลไม่แรงนะครับเป็น ท่อออก1 นิ้วนะผมนะครับก็เลยอยาก หันมาเปลี่ยนนะครับเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ก็ได้เรียกใช้บริการนะครับทาง ร้านของเรานะผมนะครับเดินทางมาติดตั้งให้นะครับผมนะครับขณะนี้ก็กำลัง เก็บรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะพา ไปรับชมนะครับสำหรับ น้ำ AC นะครับผมนะไฟบ้านนะครับแล้วก็ ลองดูกับแผงโซล่าเซลล์นะครับขณะนี้ อย่างที่เราเห็นนะผมนะครับไม่มีแสงแดดนะผมนะครับฟ้าครึ้มนะผม นะฝนก็ได้ ตกลงมานะผมนะครับก่อนหน้านี้นะผมนะครับผมก็ เพิ่งจะทำงานได้นะผมนะครับเนี่ยผมน้ำนะครับเต็มเลยนะผมนะครับ ฝนตกถือว่าแรงมากนะผมนะครับ นี่ครับ โอ้น้ำไหลนะผมนะครับน้ำไหลแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ ไม่มีแดดนะผมนะครับไม่มีแดดแล้วก็ แผงโซล่าเซลล์ที่เราเห็นนะผมนะครับ มีแต่น้ำนะผมนะครับน้ำเม็ดฝนนะครับเต็มแผ่นเลยนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าช่างเขาลองเป็น AC อยู่หรือว่าจะเป็นลองเป็น DC นะผมนะตอนนี้น้ำไหลแล้วนะครับ นี่ครับผม
ไม่มีแดดเลยไปดีสิ
นี่ครับเม็ดฝนนะครับผมนะครับเต็มแผ่นนะครับผมนะครับ แผ่นตัวนี้ก็เป็นแผ่น mono half cell นะผมนะครับตัวนี้รับ กระแสได้ดีมากนะผมนะครับแม้แต่ไม่มีแดดนะผมนะครับ ก็ทำงานนะสำหรับแผ่น mono half cell นะเป็นแผ่นรุ่นใหม่นะผมนะครับที่ทางร้านเราเลือกจำหน่ายนะครับ นี่ครับ นายช่างลองไฟอะไรครับผม
ดีครับ
อันนี้เป็นไฟ DC นะผมนะไฟจากโซล่าเซลล์เลยนะผมนะครับไม่เกี่ยวกับไฟฟ้านะผมนะครับเนี่ยผมไฟ DC นะครับ
ในขณะที่ไม่มีแสงแดด
ไม่มีแดดเลย
สักนิดเดียว
<laughs> น้ำไหลนะผมนะครับนี่ครับโอ้ไหลแรงครับผมนะครับไหลแรงนะครับ พลังงานจากโซล่าเซลล์นะผมนะครับตอนนี้กำลังจะทำการต่อนะครับต่อรอง เป็นระบบไฟบ้านนะผมนะครับนี่ครับผมนะครับ สายไฟนะผมนะครับจากทางรัฐมาถึงนะครับมาถึงที่นะครับเราก็ กำลังจะ test ในระบบ ไฟ 220 โวลต์นะผมนะครับแต่ตอนนี้ลองเป็นระบบDC ก่อนนะผมนะครับไหลแรงนะผมนะครับ นี่ครับผม นี่ครับสเปคของตัวปั๊มนะผมนะปั๊มตัวนี้เป็น ปั๊มสเปค 15Q นะผมนะครับ แล้วก็ท่อน้ำออกนะผมนะครับ2นิ้วนะผมนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะผมนะครับให้ลูกค้าโหลดนะครับเป็นท่อนิ้วครึ่งขึ้นมานะผมนะครับโหลด จากด้านล่างนะผมนะครับใส่ท่อ2นิ้วนะครับครึ่งเส้นนะครับหรือว่าเส้นหนึ่งก็ได้นะผมนะครับแล้วเราก็โหลดเป็นท่อนิ้วครึ่งขึ้นมานะเพื่อการ ส่งน้ำที่ดีขึ้นนะผมนะครับน้ำหนักน้ำที่อยู่ในท่อนะผมนะครับจะ มีน้ำหนักที่น้อยกว่า2นิ้วนะครับถ้าเกิดแดดบดๆเนี่ย ตัวนี้จะไหลดีกว่านะผมนะครับถ้าเป็น2นิ้วไม่ไหลนะผมนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะผมนะครับแนะนำให้โหลดเลยนะเพราะว่าสเปค จริงๆแล้วนะผมนะครับ แนะนำให้โหลดนะผมนะเพราะว่า1ข้อดีนะผมนะครับในการส่งนะครับระยะไกลๆนะครับ400-500 เมตรนะครับหรือว่าจะส่งขึ้นแทงน้ำนะครับหอถัง นะครับ ถ้าเป็น2นิ้วนะผมนะครับน้ำจะได้น้อยกว่านะผมนะเปรียบเทียบวันต่อวันนะผมนะครับถ้าเป็นนิ้วครึ่งนะครับผมน้ำจะไหลดีกว่านะครับ ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมนะผมนะครับ ลองตัดสินใจดูนะผมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้ำไม่ลึกนะครับผมเราใส่เป็นท่อ2นิ้วก็ได้นะผมนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่นิ้วครึ่งนะผมนะครับแต่ท่านใด ที่บ่อบาดาลนะครับน้ำอยู่ลึกนะครับผมอยากส่งน้ำไกลนะครับผมหมดสิทธิ์เลยนะครับสำหรับ2นิ้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองดูระบบ AC ให้ดูนะผมนะครับตอนนี้ต่อไฟเรียบร้อยนะผมนะครับจะมาลองดูความแรงว่าแรงหรือเปล่านะครับเปิดเลยครับผม นี่ครับผมมาลองดูระบบไฟฟ้ากันนะผมนะครับว่า จะแรงประมาณไหนนะครับ นี่ครับผมนะครับแรงแน่นอนนะผมนะครับ ถ้าบ่อบาดาลของเรานะผมน้ำเพียงพอนะผมนะครับยังไงก็แรงแน่ๆนะผมนะครับ นี่ครับผมจากการไหลนะครับการส่งนะผมนะครับพุ่งเต็มท่อนะผมแล้วก็ ระยะประมาณน่าจะประมาณ2 เมตรได้เนาะพี่เนาะ
ได้
<laughs> นี่ครับผมทางลูกค้านะผมนะเป็นไงพี่
ดี
แรงสมชื่อไหม
มาก แรงแรงแรงใช้ได้
<laughs> ไหนพี่ยืนตรงนี้หน่อยครับ เนี่ยจะได้เห็นน้ำด้วย <laughs> เป็นไงครับพี่ แรงเนาะ
แล้วแรงติดใจติดใจ
ไม่วันนี้มีแดดไหมครับผม
ไม่มีเลยทั้งนิดเดียวมีแต่ฝน
ไม่มีแดดนะครับแล้วก็ เทสดูเป็นระบบ DC นะครับ DC ก็ไม่มีแดดก็ไหลนะครับไหลเต็มท่อนะผมนะครับแล้วก็ลองดู
ไหล
ไฟ AC นะผมนะไฟบ้านนะครับก็ไหลนะครับด้วยปั๊มตัวเดียวกันนี่แหละ
ไหลดีมาก
คุ้มไหมพี่คุ้มกับเงินที่ต้องเสียไหม
ผมเกินคุ้ม
<laughs> ปั๊มตัวเก่าแรงเท่านี้ไหมครับผม
ไม่เลย
ไม่แรงเนาะ
แต่ใช้ระบบไฟฟ้าอย่างเดียว
<laughs> ครับผมปั๊มตัวเก่าใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว
ไฟฟ้าอย่างเดียว
เวลาอยากประหยัดก็ไม่ประหยัด
ไม่ได้
<laughs> นี่ครับผมนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ยังมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับDC แล้วก็ AC DC นะผมนะครับมันดีคนละอย่างนะผมนะครับนี่ครับผม อยากจะเปิดน้ำตอนไหนนะผมนะครับอยากจะทำนาปังนะครับเราก็มาเปิดได้ทันใจนะผมนะครับถ้าเกิดไม่มีแดดนะครับหรือว่าตอนกลางคืนเราก็เปิดได้นะครับ นี่ครับผมเล่นน้ำสบายเลย <laughs> นี่ครับเปิด
มองลงสวรรค์
อย่าเผลอเปิดก็แล้วกันนะผมนะครับเดี๋ยวจะไหลไปใส่นาคนอื่นนะผมนะครับเพราะมันแรงมาก <laughs> นี่ครับ นี่ครับลองดูที่ว่ามันจะพอนาทีไหมครับผมนะครับเต็มกำละมังเลย
ไม่พอ
<laughs> นี่ครับแป๊บเดียวนะผมนะครับ นี่ครับ
เต็ม
แรงนะผมนะครับแรงมากนะครับ ปั๊ม2แรงนะครับ 1,500 วัตต์นะครับ โอ้ ไหลอย่างกับ รถดับเพลิงที่เขามาขีดน้ำเลย <laughs> ไหลเหมือนรถดับเพลิงเลยเวลาไฟไหม้นะผมนะครับลักษณะเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้น้ำเยอะนะครับผมนะบ่อนี้พี่ระวังมันจะไหลไปใส่นาคนอื่นนะครับพี่เปิดแป๊บเดียวเลย <laughs> เนี่ย
เยอะจัดเลยนี่
<laughs> เนี่ยผมนะครับเปิดแป๊บเดียวนะผมนะครับ นี่เต็มสวนทุเรียนนี่แหละครับผมว่าคืนนี้ยังไงก็ได้เปิดน้ำกันวุ่นวายแน่นอนอ่ะ
เปิดยิ่งไม่ได้ทุเรียนตายน้ำท่วม
เปิด <laughs> ทุเรียนน้ำท่วมเลยครับเปิดแบบนี้
ไปนู่นไปนู่นหมดแล้วนะ
โอ้นะครับผมแจ๋วเลยนะครับผมนะครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แรงนะผมนะครับ
สวนมี คนทำสวนทุเรียนมีตาหน้าขนาดนี้ไหลทั้งวันทั้งคืนเลยจะไม่พอได้ไงอ่ะ
ครับ สุดยอดเลย ตาน้ำถือว่าดีนะผมนะครับทันกับตัวปั๊มนะผมนะครับ ปั๊มตัวนี้จาก control ตามน้ำนะผมนะครับน้ำไม่ดีก็จะไหลไม่ดีนะผมนะครับถ้าเกิดน้ำดีก็จะไหลดีนะผมนะเพราะว่าปั๊มมีกล่อง control นะผมนะครับกระแสไฟอ่อนนะครับน้ำขาดนะครับ ปั๊มก็จะตัดอัตโนมัตินะผมนะไม่ต้องกลัวว่าปั๊มจะไหม้นะผมนะไม่เหมือนไฟฟ้านะผมนะครับปั๊มตัวนี้มีกล่อง control นะครับเราเปิดค้างไว้ก็ได้นะผมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะผมที่สนใจนะครับเกี่ยวกับ โซล่าเซลล์นะครับอยากจะติดตั้งนะผมนะครับก็ โทรสอบถามทีมงานเราได้นะผมนะครับทางร้านเราก็รับประกันนะครับ2 ปีนะครับในส่วนของกล่อง control นะครับแล้วก็ปั๊มนะครับแล้วก็อะไรต่างๆนะครับมีปัญหาเสีย เราเปลี่ยนให้ตัวใหม่เลยนะผมนะครับไม่ได้ซ่อมนะผมนะครับไม่ต้องส่งเคลมนะผมนะครับเราเปลี่ยนให้เลยนะผมส่วนแผงโซล่าเซลล์นี่10 ปีนะผมนะครับมีปัญหาเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะผมนะครับสำหรับวันนี้นะผมนะผมก็ขอตัวลาทุกคนทุกท่านนะไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ